กั้งอีไต
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ KangKawaii
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
กั้งภูวดล
กั้งครับผ ม
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไมค์มาด้วยเอาไมค์มาด้วยเอาไมค์มาด้วย
อ่า
เออ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห
ผมผมรอเวลาให้เขากรี๊ดเสร็จก่อน
ครับผม อ่ะ
พี่กั้งวันนี้เอาของรักของหวงมามาประมูลกับเราด้วย
น่ารักมากครับ ใช่ครับคือต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นหมวกที่ซื้อจาก
ครับผม
ผมรู้ครับว่าเป็นหมวกครับผมใส่หมวก
ครับผมทำไมผม
ความความสำคัญคือยังไง
โอเคครับผมความสำคัญคือหลังจากที่ออกจากบ้านเดอะสตาร์เป็นหมวกแรกที่ซื้อครับเพราะว่ารู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากช้อปปิ้งมาก
อ่าฮะ
อยากจะออกมาครับแล้วก็เลยเป็นหมวกที่ใส่บ่อยมาก
อ๋ออยู่อยู่บ้านเดอะสตาร์ไงไม่ไม่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้
ไม่ได้ออกมา
ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยเออ
ใช้ตังค์เลยไอ้เสื้อผ้านี่ก็มีสปอนเซอร์มอบให้
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้เงินพวงมาลัยก็มีอยู่อยากใช้ตังค์
ใช่อาหารการกินก็เต็มเอียด
เออแต่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ก็ฮะ
ออกมาซื้อเลย
ซื้อเลยแล้วก็ใส่บ่อยมากครับผมใช่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเลยอย่าดม
โอ้ยปวด
เป็นไงพี่เป็นไงพี่
ปวดตาเลยครับผม พูดเล่นพูดเล่นเฮ้ยเป็นยังไง
ใช่ยังไม่กล้าดม
มัน หอมมาก
อ่ามันมีมันมีกลิ่นคุณชายอยู่ในนี้เอ
เออ
อ เราจะเราจะไม่ถามว่าซื้อมาเท่าไหร่
ครับ
ครับผม
แต่เราจะบอกว่าคุณจะเปิดประมูลที่ราคาเท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่ะกั้งขอว่าว่าเป็น แป๊บหนึ่งอ่ามีที่มา
เออ เฮ้ยเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยนี่พยายามบอกราคาเริ่มต้นต่ำๆจะได้มี
ฮะฮะ
อ่า
จะได้มีโอกาสเล่นกับเขาบ้าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเดี๋ยวกันนะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เออห้าสิบหกสิบจะได้เล่นกับเขาไปด้วยไงเออ
เอาเอางี้ครับเอางี้ฮะคือ
อ่ะ
หลังจากที่ก็ออกมาจากบ้านเดอะสตาร์ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ก็เลยต้องเกี่ยวข้องกับเดอะสตาร์นิดนึง
ครับ อืม
กั้งได้หมายเลขสามใช่ไหมครับในช่องเดอะสตาร์เพราะฉะนั้นขอเริ่มที่เพิ่มขึ้นนิดนึงจากสามห้าเมื่อกี้เป็น
อ๋อ
สามร้อยสามสิบสามบาทแล้วกันครับผม
สามร้อยสามสิบสามบาทราคาเริ่มต้นของหมวกใบนี้นะฮะ
อ่า
สามร้อยสามสิบบาทนี่
เอาสัญลักษณ์อะไรนี่อ่า
อันนี้คือสัญลักษณ์อะไร
เอาเป็นยี่ห้อ
เอาเป็นยี่ห้ออ๋อ
ยี่ห้อ
อ๋อโอเคฮะ
เฮ้ยเราก็ไม่รู้จักยี่ห้อดีๆด้วย
เออ
เอาล่ะ เริ่มต้นที่สามร้อยสามสิบสามบาทเริ่มเปิดประมูลครับ
อืม
สองพัน
ฮะ
สองพันเลย
สองพันเลยฮะ
สองพันเลยสองพันเลยสอง
ฮะ
สองพันแล้วครับตอนนี้ฮะ
พันครับ อ่ะ
สามสามห้า
สามสามห้าห้า
สามสามห้าห้า
สามพันสามร้อยห้าสิบห้า มันเดี๋ยวก่อน
เอาแล้ว
มันมีอะไรมันมีอะไรสามสามห้าห้าอะไร
เดี๋ยวกันนะ
อย่า อย่าไปยุนะอย่าไปยุนะ
อย่าไปอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวรักกันขึ้นมาจริงๆแล้วเอาโอ้
ไอ้หมายถึงกั้งเหรอไม่ใช่แล้ว
สามสามห้าห้า
สามสามห้าห้า
ผมว่าสักห้าห้าสามสามนี่จะสวยขึ้นมา
เออ
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้อยู่ที่สามสามห้าห้าสามพันสามร้อยห้าสิบห้าบาท
ครั้งที่หนึ่งมี มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
เอาต่อครับ
อ่า
สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทครับ
อันนี้อะไร
สี่พัน บ
สี่พั
สี่พัน
าท
น
บาท
เด็กๆ
อันนู้นอะไรครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ห้าพัน
ห้าพั
ห้าพันห้าพันเอ
ห้าพัน
น
อ
ห้าพันแล้วห้าพันแล้วครับ
ห้าพันแล้วฮะเฮ้ยมันยัง มันยังไม่มีเลขสามเลยอ่ะ
ไม่มีเลขสามเลยเอาไงดีอ่ะ
เออ หนึ่งหมื่นบา
หนึ่งหมื่นโห
ท เอาแล้วเอาแล้วเริ่มดุเดือดเริ่มดุเดือดหนึ่งหมื่นแล้ว
เฮ้ยหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นแล้ว เดี๋ยวก่อนพี่แฟง
คือจะจะสู้ได้นี่คือแค่สามสามห้า
หนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นเนี่ยหนึ่งหมื่นนี่ยังไม่มีเลขสามเลขห้าเลยอ่ะ
ห้าห้าเลยนะ
เอ
ใช่ครับ
อ
เออ
ข้างหลังว่าไงครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
สองพัน บาทเอ อ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทมีเลขสามแล้วหนึ่งบวกสองได้สาม
โอ้โหสุดยอดพี่แฟง
พยายามพยายามจะแถเข้าไปให้ได้
อ่า
เออหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท หน้าตาพี่เขาเอาจริงเอาจังด้วย
ด้านด้านด้านนี้ครับ
อะไรครับว่ายังไงครับ
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทอ๋อเป็นเลข
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาท
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครับผ
สาม
โอ้โห
ม
ตอนนี้ฮะหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาท
เธอจะเล่นกับเขาไหมหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้าไหมอ่า
เอาไหมฮะ อ่าฮะ
เอาไหมครับ
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครับ
ด้านหลังว่าไงครับ
หมื่นห้าครับผ
หมื่นห้าเอ้ย
ม หมื่นห้าครับผม
เฮ้ยตอนนี้หมื่นห้าแล้วฮะหมื่นห้าแล้วฮะ
เด็กๆหมื่นห้าแล้ว
ว่าไงว่าไง
พี่แฟรงค์ที่ส่งมากเลยนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
เออ
อะไรครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทหนึ่งหมื่นแปดพันบา
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ท
ฝั่งนี้ครับว่าไงฮะสองหมื่นสองหมื่นนะครับผม
สองหมื่นบา ท
สองแล้วฮะ
ผมว่าประมูลกันทีละหลักหมื่นเลยดีกว่าครับผม
ครับผม
สองหมื่นบาทสองหมื่นบาทแล้วมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
ยอมได้ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นสองพันบาท
สองพันบาทเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า ถ้าถ้าใส่ตอนนี้จะเพิ่มไหมครับ
เฮ้ยลองดูดิครับผม
ไม่รู้ลองดูลองดูต้องลองดู
ลองดูนะ
เอาใส่แล้วกรี๊ดหน่อยเร็ว
สองหมื่นสองพันบาท
ครับ
หยุด สองหมื่นห้าพันบาทแล้ว
สองหมื่นห้าแล้วอะ
สองหมื่นห้าแล้วครับ
โอ้
สองหมื่นห้าครับสองหมื่นห้าครับอย่างไรบอกมาว่า
ยังไงฮะ
สองหมื่นแปดพันบา
สองหมื่นแปดพันบาท
ท
เออ
เด็กๆ
เด็กๆเออ
สองหมื่นแปดครับสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดแล้วฮะ
สามหมื่นบา
เอ
ท
โอ
โอ้
้
อ
ยโอ้ยโอ้ย
เลขสามเลขสวยตอนนี้สามหมื่นแล้วครับผม
เอาละจุ้ยเอาละจุ้ยเอาละจุ้ยสามหมื่นบาท
ครับ
ผมจะนับแล้วนะ อย่าคิดช้าสามหมื่นบาท
เลขสามแล้วฮะ
สามหมื่นบาทครับ อะไรนะ สามหมื่นหนึ่งพันบาทเริ่มมีการถอยครับเริ่มมีการขยับเฮ้ยเฮ้ยเราเดินช้าๆหน่อยดีกว่า
สามหมื่น เฮ้ยช้าไหมดีอ่ะเออ
ฉันก็อยากได้เธอก็อยากได้ฉันอยากได้บุญเธอก็อยากได้บุญฉันก็รู้
ครับ เออ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับคุณพี่ครับผมคุยกับพี่โดยตรงเลยครับผม
ครับผม
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วครับคุณพี่ว่าอย่างไร
ครับผม
เขาแสดงท่าทีแล้วนะครับ สามหมื่นหนึ่งพั บาทครั้งที่หนึ่ง
อ่า
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครั้งที่
ที่สอง
ครั้งที่สองแล้วครับผม
สอง อะไร
ฮะฮะฮะ
เธอเธอเธอสู้ตัวเองด้วยราคาสามหมื่นสองพันบา
เธอ สามหมื่นสองพันบาท
ท โอ้ โอ้สามหมื่นสอง สามหมื่นสองสาม
ครับ
สามหมื่นสองพี่ว่าแก๊งกั้งซีดีเนี่ยน่าจะลงมาสักสามหมื่นห้า
ครับ เออ เพราะตอนนี้มีแต่เลขสามไงข้างหลังไม่มีแล้ว
เออสามหมื่นห้าเนี่ยจะสวยเลยหรือถ้าเกิดสามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบบาทโอ้โห
เออ โอ้ ย
เออ
ว่าไงนะว่าไงนะ
นี่ นี่
เขาบอกว่าไงนะ
เธอบอกรักซีดีก่อน
อ๋อ
นี่เหมือนนางดาวเมื่อวานเลยปล่อยพี่ไปเถอะ บอกบอกฉันมาก่อนว่าจะไม่บอกความรัก
สุนิสยาเหรอ
อ๋อ
สุนิสยา
ถ้าบอกนี่จ่ายเลยป่ะครับ
ถ้าถ้า
อ้าวไม่จ่าย
อ้าว โอ้
กลับบ้านดีนะถามก่อน
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะสามหมื่นสองครับ สามหมื่นสองใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้สามหมื่นสองฮะ
สามสองครับผม
สามหมื่นสองฮะสามหมื่นสองพันบาทครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นสองพันบาท ครั้งที่สองไอ้อะไรอะไรอะไร
อ่าหนึ่ง สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบบาทสามสามป่ะสามหมดเลยป่ะ
สามร้อยสามสิบ สาม สามสิบบาท โอ้สามหมดเลย
โอ้โหสามเลย
สามหมดเลยเหรอสามห้าตัวนะโอเค
โอเค
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครับผม
ครับ
ถ้าไม่มีฟันหน้านี่ประมูลอันนี้ไม่ได้เลยจะเป็นฉามฉามฉามหมดเลย
ครับผม
เออ
ตอนนี้อยู่ที่
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครับ
ครับ
ประมูลมากกว่านี้แค่สองบาทเราก็เราก็ปล่อยท่านเออ
ถ้าเกิดเพิ่มอีกสองบาทจะเป็นสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า
โอ้
โอ้ easy แต่เขาไม่จ่ายไงเขาบอกว่าไม่เอา
เออ
อีกสองบาทเราก็ไม่ว่าอะไร
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครับ ผมขอนับครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งครับ
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้วครับ
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทโซ
เย้
ขอบคุณครับ
เชิญเชิญเชิญออกมาเชิญออกมานี่เลยเชิญออกมาทางนี้เลยฮะเชิญออกมาด้านข้างเลยเอ
เชิญขึ้นมารับเลย ครับผม
อ ผ่านตู้เอทีเอ็มกดผ่าน
ฝ่ายคนเดินเดินทางมานะฮะ
ครับผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กดตังค์มาด้วยนะครับผม
โอเคครับผม
เอาละฮะตกลงว่าหมวกใบนี้นะครับผมหมวกใบแรกที่กั้งซื้อหลังจากออกจากบ้านเดอะสตาร์ประมูลออกไปด้วยราคา
ครับ
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
ขอบคุณที่ช่วยขอบคุณนะครับผม
แถวครับแถวหน้ามาแต่วันครับถึงขั้น
ครับมาแต่วันฮะ
ถึงขั้นเติมลิปมันเลยทีเดียวครับผม
นั่งนานกรีดบ่อยไง
กรีดจนปากแห้งแล้วครับผม
เอ อ
โอ้
โอ
มันคุ้ม้นะคุ้มนะวันนี้คุ้มนะผมว่ามากคุ้มมาก
ครับผมถือว่าได้ช่วยทำบุญกันนะครับ
ได้ทำบุญกันนะฮะสิ่งที่คุ้มที่สุดคือการได้ทำบุญร่วมกันในวัน
ทำบุญ
ใช่ครับ
นี้นะฮะมากกว่าอื่นใดเลย อ่า
ครับแล้วเห็นบอกว่าหลังจากนี้คือก็จะมีแบบว่าคนมาร้องเพลง หลายคนมาก
อีกหลายคนเลยอีกหลายคนเลยยิ่งแก๊งต่อไปนะ
ใช่ครับผม
เตรียมเตรียมเมากล้ามเนื้อไว้เลย
ทำไมฮะ
โอ้โห
เออเพราะว่าแต่ละคนนี่กล้ามแน่น
โอ้โห
กล้ามแน่นเพราะว่าเตรียมโชว์พิเศษมาด้วย
ครับผม เดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะ
เดี๋ยวขอให้ผู้ใจบุญเราแหวกว่ายข้ามมหาธารามาก่อนนะครับผม
เดี๋ยวรอผู้ประมูลหน่อยฮะ ณณตอนนี้ผู้ใจบุญเราอยู่ไหนฮะ ยกมือหน่อยครับ เอาอยู่นี่
เอาอยู่นี่
ครับเชิญเลยครับ
เอาขอเชิญแหวกทางให้หน่อยครับมา
อ๋อมามามาครับแหวกแหวกฮะแหวกแหวก
แหวกทางหน่อยนะคะ
แหวกทางหน่อยครับแหวกทางหน่อยนะครับรบกวนนะจ๊ะ มาแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ใจบุญของเราด้วยครับ ใช่ใช่เสียงกรี๊ดมาเหมาะสมที่สุดแล้ว
โอ
ขึ้นมาด้วยการโซซัสโซเซครับผม
้
เอายังไงดีด้วยกันเราให้ทีมงานเอ่อ
สวมให้เลยสวมให้เลย
สวมให้เลยสวมให้เลย
โอ้โห
นี่
เออ
แต่สิ่งสิ่งที่อย่าลืมรับตังค์ด้วยลูกเอ
เออ
อเงินเงินอยู่ไหนเงินเนี่ยสามหมื่นสามพัน นี่กองตังค์อยู่นี่กองตังค์อยู่นี่เออ
อ่า
เอานับนับนับเดี๋ยวทีมงานตรวจนับตังค์ตรวจนับตังค์ให้
อ่า ครับผมเชิญเลยครับ
สามหมื่นสามพัน
สามพันสามร้อยสามสิบสามบาท
สามร้อยสามสิบสามบาทเหรียญเหลือเอาให้ครบ
ใช่ครับไม่มีเหรียญครับเหรียญหมดแล้วสามบาท
นะครับผม เอาล่ะ เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใจบุญของเราด้วยนะครับ นับตังค์กันข้างเวทีเลยนะครับผมและตอนนี้ครับขอบคุณก้างจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีครับ